สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาของ The Doctors Variety ครับ Variety เกี่ยวกับสุขภาพดีๆครับที่เราจะพาผู้เชี่ยวชาญมาตอบคำถามที่เราสงสัยกันเกี่ยวกับสุขภาพของคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมอันภูนาถคุณพลินครับ และวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ ฟันครับ เป็นเรื่องที่สำคัญครับ แต่ว่าหลายๆคนพอพูดถึงหมอฟัน หรือพูดถึงเรื่องของสุขภาพช่องปากและฟันทีไรกลัวกันทุกที เพราะมันรู้สึกว่าขนลุกแล้วก็เสียวๆกัน แต่สุดท้ายความกลัวนี่แหละครับทำให้เราต้องเจอศึกหนักกัน ก็คือฟันผุตั้งแต่เด็กๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สารพัดวิธีฮะบางคนก็อุดฟันบ้าง ถอนฟันบ้าง ใส่ฟันปลอมบ้าง วันนี้เรามีทางเลือกใหม่ ซึ่งน่าสนใจมากๆ พวกเราน่าจะเคยได้ยิน แต่อาจจะยังไม่รู้จักกับมันจริง ๆ ก็ได้สำหรับรากฟันเทียมครับ
รากฟันเทียมคือรากฟันที่ทำจากโลหะ เพื่อใช้ทดแทนส่วนที่เป็นรากฟันของฟันธรรมชาติที่สูญเสียไป โดยรากฟันเทียมนี้จะดูเหมือนและให้ความรู้สึกใกล้เคียงฟันธรรมชาติที่สุด เมื่อจำแนกโดยดูจากกระบวนการแล้ว การปลูกรากฟันเทียมจัดเป็นศาสตร์ทางด้านทันตกรรมประดิษฐ์ และยังถือว่าเป็นการทันตกรรมเพื่อความงามด้วย โดยทันตแพทย์จะทำการฝังรากฟันเทียมลงบนกระดูกรองรับฟัน ซึ่งจะสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้แก่ฟันที่ใช้ทดแทนฟันที่สูญเสียไป ซึ่งอาจเป็นการครอบฟัน สะพานฟัน หรือแผงฟันปลอมแบบถอดออกได้ ส่วนมากรากฟันเทียมจะทำจากโลหะไทเทเนียม ซึ่งสามารถเข้าได้ดีกับเนื้อเยื่อและกระดูกของร่างกายเป็นอย่างดี
เห็นไหมครับว่าเรื่องฟันเป็นเรื่องสำคัญ และผมว่าเรื่องของรากฟันเทียมเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมานานครับ วันนี้เป็นโอกาสดีเลยที่เราอยู่ตรงนี้พร้อม ๆ กัน เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาทำความรู้จักกับรากฟันเทียมกันกับผู้เชี่ยวชาญครับ